สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bearzeed Cafe ครับ วันนี้นะครับหมีซี๊ดจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูข้าวผัดครับ เมนูข้าวผัดนี้มีชื่อว่าข้าวผัดกุ้งสลิดครับ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกับหมีซี๊ดเลยนะครับ แต่จะบอกว่าหมีซี๊ดเนี่ยเพิ่งเคยทำเมนูนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยถูกใจหมีซี๊ดแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปทำตามได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ วัตถุดิบแรกของเราก็จะมีปลาสลิดนะครับ เป็นปลาสลิดทอดกรอบมาแบบนี้เลย นี่วัตถุดิบต่อมานะครับก็จะเป็นกุ้งครับ เป็นกุ้งแช่แข็งนี่เราเอามาละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นคะน้าครับนี่มีทั้งก้านทั้งใบเลย แล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพริกกระเทียมปั่นนะครับ อันนี้จริงๆ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นจะใช้ตำก็ได้นะครับจะเป็นไข่ไก่นะครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่2ฟอง และนี่ครับข้าวสวยของเรานะครับหุงมาร้อนๆแบบนี้เลย เราตั้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะเขาจะได้แบบไม่แฉะมาก ส่วนเครื่องปรุงที่ใช้นะครับก็จะมีรสดีน้ำตาลแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราก็เทน้ำมันใส่ลงไปในกระทะเลยครับ เราก็เกลี่ยน้ำมันไปให้ทั่วๆกระทะแบบนี้นะครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือผัดกันแล้วครับ เราก็ตักพริกกับกระเทียมเนี่ยใส่ลงไปเลยโอ้โหกลิ่นฉุนมากๆเลยเพื่อนๆนี่นะครับโอ้โหกลิ่นมันระเหยขึ้นมาแบบรุนแรงมากๆเลยนะครับ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้ากับน้ำมันไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้ากุ้งลงไปด้วย นี่กลิ่นเนี่ยหอมเตะจมูกเลยครับเตะอย่างรุนแรงมากๆเลยตอนนี้ และก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปครับ จากนั้นนะครับเราก็ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไข่จะสุกนะครับ เราก็เกลี่ยไข่ออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ไข่ของเราสุกแล้วเราก็ใส่คะน้าของเราลงไปเลยโอ้คะน้าของเราสีเขียวมากๆ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ซอยนะครับ นี่แล้วก็ผัดคลุกเคล้าไปให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ จนให้คะน้าเนี่ยเขาเริ่มนิ่มลงนะครับ สีสันแบบน่ากินมากๆเลย แล้วกลิ่นก็ดูแซ่บมากๆด้วย ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ข้าวลงไป ข้าวสวยนี้จะบอกว่าจริงๆหมีซี๊ดหุงแฉะไปนิดนึงนะเนี่ย ถ้าหุงแข็งกว่านี้เวลาผัดละข้าวมันจะเป็นเม็ดๆมันจะดูน่ากินมากกว่านี้เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เราก็ทำการผัดต่อไปเรื่อยๆ <laughs> เราก็เอาตะหลิวเนี่ยเกลี่ยๆนะครับ ข้าวให้กระจายตัวออก จากนั้นนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย อันนี้รู้สึกว่าจะใส่น้ำตาลทรายเยอะไปนะ ตามด้วยผงปรุงรสครับ และซอสปรุงรส ใครที่ไม่ชอบกินหวานนะครับ ก็ลดน้ำตาลลงนะครับ แต่ว่าพี่สาวเนี่ยชอบกินหวานมากๆ ก็เลยใส่น้ำตาลทรายลงไปเต็มที่เลย <laughs> ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าไป นี่ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่ปลาสลิดลงไปครับ ปลาสลิดนี่เราได้มาเป็นกล่องๆนะมีคนให้มาเราก็เอามา บดๆโดยใช้มือนี่แหละครับแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับข้าวแบบนี้เลยนะครับ ดูจากการทำเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำยากอะไรมากมายนะครับก็คือเป็นการทำข้าวผัดแบบปกติเลยแค่เพิ่มปลาสลิดลงไปเท่านั้นเองแล้วปลาสลิดเราก็ได้เป็นสำเร็จรูปมาด้วยก็ทำให้การผัดข้าวของเรานั้นง่ายขึ้นครับผัดเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับข้าวผัดกุ้งสลิดของเราครับนี่เป็นการรวมระหว่างกุ้งแล้วก็ปลาสลิดนะครับรับรองว่าจานนี้เด็ดแน่นอนเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันไว้ด้วยนะ